ความเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่ ยุคพระเวสสันดรนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับกับท่านที่ ท่านที่เคารพครับ เป็นที่มุงที่บังป้องกันยุงและงูใส่บาตรเพราะว่าพระคุณเจ้าเดินเท้าเปล่านะครับเดินเท้าเปล่านี่นึกถึงสมัยท่าน ส่วนท่านที่ทำบุญแล้วอยากได้ใบไม่ใช่ครับประสงค์จะรับใบ เพราะว่าเรานั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายก็คือมา สร้าง วรังเสนาสนะนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในหมวดปิณฑปาตัง นี้เป็นโรงพยาบาลจังหวัดเลยครับท่านจังหวัดเลย นะครับเราก็มาร่วมบุญกันนะครับก็กราบโมทนาสาธุกับ สุทินังวัตเมธานังอาสวัคยาวหังโหตุ ขอผลแห่งทานที่ พระคุณหลวงพ่ออย่างตั้งใจนะครับเคล็ดลับในการทำบุญแต่ท่านเมื่อท่านเห็นผู้อื่นใส่บาตรแล้วให้ท่านสาธุการด้วยนะครับ เพื่อที่บุญจะได้เกิดกับเราอย่างมากมายมหาศาลส่วนผมนั้นเทศไปก่อนนะครับเหลือเก้ารูปนะครับท่านเป็นนักสู้นักรบแห่งกองทัพธรรมนะครับ ส่วนเรานั้นขอสาธุการด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะได้บุญมากนะครับเช่นเดียวกัน กราบอนุโมทนากับทางท่านเจ้าภาพ นะครับ ขณะนี้เป็นการครับสาธุการ สาธุ โอ้โหท่านสุดใจจริยาภากรล้างเท้าด้วยตัวเองครับนี่ นะครับเราก็มาสาธุการกับท่านทางเจ้าภาพนะครับโอ้โหเป็นภาพที่งดงามที่ทรัพย์มากเท่านั้นเองนะครับเป็นคนธรรมดาธรรมดาบังเอิญแค่มีทรัพย์เยอะ โอ้นะครับ